ที่หนองน้ำนี้จะมีสัตว์อยู่ด้วยกันเจ็ดชนิดนะคะ หนองน้ำนี้ค่ะ
เราอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้พาสาวน้อยมาที่สวนสาธารณะ คนเต็มเลยนะคะอยู่ที่ park ชีวิตหลังเลิกงานของแม่สมศรีวันนี้ก็มา entertain ลูกค่ะ ก็มาที่สวนสาธารณะกันค่ะ เราแม่สมศรีพามาที่สวนสาธารณะนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้คืออากาศดีมากเดี๋ยวเราจะไปชมกันค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ นี่เพื่อนๆมาเจอผักกลุ่ม ตอนนี้นี่เขาเรียกว่าผักกลุ่มนะคะ ผักกลุ่มกลาง อยู่ที่กลางสวนสาธารณะเลยก็ตอนนี้กำลังเป็นดอกแบบนี้นะคะก็คือยังออกไม่เยอะนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ดอกเขาเป็นพวงแบบนี้นะคะ ถ้าแม่สมศรี ไม่ผิดก็นี่ก็คือเขาจะเรียกว่าผักกลุ่มเนาะเพราะว่า ก็ไม่เคยเก็บไปกินนะคะแต่ว่าเคยเห็นแต่เพื่อนๆ พี่ๆเมียฝรั่งหลายๆท่านนะคะเก็บไปรับประทานนะคะเพื่อนๆค่ะก็แบบนี้เลยตอนนี้กำลังออกดอกออกใบนะคะเพื่อนๆกำลัง ดอกเขากำลังจะออกนะคะตอนนี้เหมือนเขาเป็นพวงก่อนนะคะนี่ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ถ้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแต่ดูคล้ายมากคล้ายผักกลุ่มมาก สวนสาธารณะคืออากาศดีมากนะคะเพื่อนๆค่ะร่มรื่นมาก มีสนามเด็กเล่นมีที่ออกกำลังกายอ่า สวนสาธารณะแห่งนี้มีชื่อว่าไลท์โฮกพาร์คมีอ่าคล้ายๆเป็นหนองเป็นหนองคลองบึงเล็กๆมีอ่ามีเป็ดด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันค่ะ
Remember when we go over there and then I stand on my hand like that? Remember? You can put this in your bag.
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
You have to go on there.
โอเค วันนี้มาพักกันสองคนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ จะมาเก็บภาพบรรยากาศที่พักให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะก็คือแบบ บรรยากาศดีมากคือช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลา ตักตวงความสุขเพราะว่า ฤดูซัมเมอร์กำลังจะเข้ามาแล้วและฤดูซัมเมอร์ก็จะอยู่กับเราไม่นานนะคะที่อังกฤษ ผู้คนออกมา ปิกนิก พาลูกมาเล่นที่สวนสาธารณะกันเยอะมากเลยพาน้องหมาออกมาเดินออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆค่ะ park แห่งนี้ก็ไม่ใหญ่เท่า park ที่แม่สมศรีไปประจำที่อยู่ใกล้บ้านแม่สมศรีนะคะก็คือ park แห่งนั้นก็คือจะใหญ่มาก แต่ว่าที่พักแห่งนี้ก็ร่มรื่นไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ต้นไม้ใบไม้ก็พร้อมใจกันออกดอกออกใบเขียวชอุ่มให้ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอ่าสะเดา ต้นสะเดา สะเดาฝรั่งไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่ก็คล้ายๆกับสะเดาบ้านเรานะคะ เคยเห็น อ่าเมียฝรั่งหลายๆท่านเก็บไปรับประทานนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าต้นนี้ที่แม่สมศรีเห็นจะใช่สะเดาฝรั่งหรือเปล่า ปกติเขาก็จะเป็นต้นใหญ่กว่านี้นะคะ น้องซาร่านางก็กลัวคนเนาะ นางก็จะให้แม่มาอยู่ใกล้ๆนะคะ ถ้านางเห็นคนเยอะ คนแปลกหน้านางก็จะกลัว โอเค ทำไปเลยค่ะ ทำไปเลยค่ะ สาวน้อยก็อยากจะให้แม่มาออกกำลังกายด้วยนะคะ นี่นะคะ วันนี้ชีวิตในต่างแดนของแม่สมศรี ก็ต้องเป็นฝ่าย entertain ลูกไปค่ะ นี่จะเป็นแลนด์มาร์คที่ park นะคะ สวยงามมาก สาวน้อยเริ่มบ่นอยากกลับบ้านแล้วค่ะ เรามากันได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ แดดล่มลมตกแล้วและแดดหมดแล้วค่ะ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศ สวนสาธารณะยามเย็นนะคะ พาสาวน้อยมา entertain ต้นไม้ต้นนี้ อ่า สีออก จะแดงก็ไม่แดง เป็นสีออกเลือดหมูทั้งต้นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ทั้งต้นเลยค่ะ สีออกเลือดหมูเลือดหมู มีอยู่ต้นเดียวที่ใน park แห่งนี้ ร่มรื่นมากค่ะ ร่มรื่นมาก แม่สมศรีกำลังจะเดินไปที่หนอง ที่หนองน้ำที่จะมีอ่าเป็ดให้ดูนะคะ มาลุ้นกันว่าจะมีเป็ดหรือเปล่า ยังอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหมู่บ้าน ร่มรื่นมากค่ะ อยู่ติดกับสวนสาธารณะเลยนะคะ จะพาเพื่อนๆไปดูมีอ่าดอกไม้อ่าสีชมพู สีชมพูนวลๆนะคะเพื่อนๆค่ะ คล้ายๆกับอยู่ในดงของหมามุ้ยนะคะ เข้าไปเข้าไปไม่ได้นะคะ อยู่ในดงของหมามุ้ยเลยค่ะ ก็คือมีรั้วกั้นไว้นะคะ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นหนองน้ำค่ะ จะพาเพื่อนๆไปดูหนองน้ำกันค่ะ นี่แหละค่ะ ก็มากันสองคนแม่ลูก ชีวิตในต่างแดน เพราะว่าอ่าคุณพ่อบ้าน ตอนนี้อยู่ที่สเปนกับลูกชายนะคะ เพื่อนค่ะ แม่สมศรีก็เป็นฝ่าย entertain ลูกสาวไปค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงปิดเทอมหนึ่งอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ ระหว่างทางที่จะเดินไปหนองน้ำก็มาเจออ่าไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะ ก็สวยค่ะ เป็นดอกเล็กๆนะคะ เพื่อนค่ะ ดอกเล็กๆ มีเป็ดไหม ตอนนี้เราอยู่หน้าหนองน้ำแล้วนะคะ มองเห็นน้ำหรือเปล่าเอ่ย เพราะว่าหญ้าขึ้นปกคลุมเยอะมากเลย หญ้าขึ้นปกคลุมเยอะมากเลยนะคะ อ๋อ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ เรามาอยู่ตรงหน้าหนองน้ำ เขาก็บอกว่า เขาอ่านว่าอะไร เอาอ่านให้แม่ฟังสิ no
No bread.
no bread feed ก็คือไม่ห้ามให้อาหารสัตว์ตรงนี้นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเคยมีคนมาเอาขนมปังมาโยนให้เป็ด นกก็จะมากิน เป็ดก็จะมากินนะคะ ก็จะมีบ้านหลังน้อยๆอยู่กลางน้ำ มองเห็นเป็ดนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่ากล้องของแม่สมศรีซูมไปไม่เห็นนะคะ ตอนนี้อยู่ใกล้ๆมีแต่นก นกเขานะคะ ที่มารออาหาร เพียบเลยค่ะ ก็คือหนองน้ำอนุรักษ์ ก็คือแบบอนุรักษ์พืชพันธุ์สัตว์ป่า Love Like Hope Park Love Like Hope Park ใช่ไหมคะ นี่ เขาก็มีบอกนะคะว่าหนองน้ำนี้มีอะไรบ้าง มีทั้งปลา มีทั้งหงส์
I want to see if I can see it.
มี
This one here,
โอเค
over there.
รูปแรกสาวน้อยบอกว่าเห็นแล้ว อ่านว่าอะไรอ่านให้แม่ฟังสิ
At Moorhen, I don't,
มอแฮน
I don't know, Moorhen.
สาวน้อยก็ยังสะกดไม่ถูก มีแมลงปอด้วยนะคะ dragonfly อ่า ภาษาไทยบอกว่าดาอ่าแมลงปอ
I can't see one.
dragonfly มี
Canada goose.
Canada Goose you sure Canada Goose ต้องให้อ่าสาวน้อยเป็นคนอ่านให้ฟังนะคะ เพราะว่าแม่สมศรีอ่านภาษาอังกฤษ
Common frog.
ไม่ไม่เก่งนะคะ Common frog ก็คือมีกบด้วยนะคะ ในในหนองน้ำนี้ก็คืออ่านว่าอะไรคะ
Mallard. Mallard.
Mallard
Common carp.
Common carp คล้ายๆจะเป็นปลาปลาคาร์ฟเนาะ this one
Mute swan.
Mute swan อ่า อันนี้จะเป็นหงส์หรือเปล่าเนาะเป็นหงส์หรือห่านแม่สมศรีไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีรูปอยู่ด้วยกันอยู่เจ็ดรูป ที่เขาบอกว่าในหนองน้ำนี้ที่จะมีให้เห็นนะคะ แต่ว่าแมลงปอและกบและปลาและห่านหาไม่เจอค่ะ เพราะว่าตอนนี้เจอแต่เป็ดรูปแรกในหนองน้ำนี้ แต่ก่อนเป็ดเยอะมากเลยนะคะ มีเป็ดมีให้เห็นเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไปไหนหมดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คือแบบหญ้าขึ้นเหมือนรกร้างมากเลยค่ะ อ่าบัวขึ้นแทบจะปกคลุมสระน้ำแทบจะมองไม่เห็นพื้นผิวน้ำนะคะ บัวขึ้นเต็มเลยนะคะ ก็คืออ่าหนองน้ำจะอยู่กลางกลาง park เลยค่ะเพื่อนๆค่ะไปเราเดินไปกันต่อ ก็พาน้องซาร่าเดินที่สวนที่สวนสาธารณะ โอ้ มาเจอแมวด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ มีแมวมีแมวน้อยด้วยค่ะ
Now! Go zoom in.
แมวแมวน้อยตัวดำๆอ่า
Zoom in.
ขาวๆนะคะ ขนขนขาว ซูมไม่ได้ค่ะ กล้องแม่ซูมไม่ได้ สาวน้อยบอกว่าซูมให้เห็น โชคดีมากเรามาเจอ เรามาเจอแมวน้อย อยู่ตรงริมน้ำอยู่ตรงริมสระน้ำนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะวันนี้ที่พาสาวน้อยมาที่สวนสาธารณะค่ะมา
Kitty, kitty, kitty.
ก็มาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจระหว่างที่ระหว่างวันที่แม่สมศรีเลิกงานมาก็entertain ลูกไปนะคะเพื่อนๆค่ะเราอยู่กันแค่สองคน
Can we go back to the car?
เราต้องอยู่ให้ได้และอยู่ให้เป็นค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ